สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายประจักษ์ โคตรสงครามครับ
ผมนายฉัตรมงคลศิลารัตน์ครับ
วันนี้ผมจะพามาสมัคร Metaverse Spatial ขั้นแรก กดไปที่ลิงก์ appspatial.io เลยครับ ออกจากระบบคนเดิมก่อนครับ เข้า
Login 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 ข้างบน
โอ้
ใส่อีเมลครับ
ใส่อีเมลของตัวเองครับ ใส่ password ครับ
มีเลือกสองอันเลย
คลิกสองอันเลยครับ ใส่ชื่อ
ชื่อเล่นก็ได้ ชื่อเล่นภาษาอังกฤษ
เล่นก็ได้ ชื่อจริงก็ได้ครับ นี่เป็นถ่ายรูปครับ
เอาแมสออกแมสออก
เดี๋ยว ติดจริงๆ
ดีไหม โอเคคลิกที่ปุ่มลุกขึ้น
โอเคกด
แบบนี้
รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับ เข้าไป
มันติดกากบาทไป เล็กมา มาละคือเลือกเพศครับเลือกเพศ ผู้หญิงผู้ชาย นะครับโน่นโน่นข้างบนข้างบนดูรูปดู จะแบบไหน
เน็ตมันช้าหรือยังไง
เลือกสีครับเห็นไหมมีแถบสีอยู่ เดี๋ยวนะช้าๆนิดนึง เลือกก่อนว่าจะเอาหุ่นแบบไหน ผู้ชายหุ่นแบบไหน เดี๋ยวมันขึ้นก่อนเอาแบบนี้ไหม
เอาแบบนี้ครับ
ทีนี้ไปเลือกแถบสีใช่ไหม อันแรกเป็นสีอะไรลองสังเกตดู
เนี่ย
ลองเลื่อนดู
สีผิวครับ
สีผิว
สีผิว
เลือกให้ตรงกับสีเจ้าของ ดูแถบถัดไป
นี่เป็น สีเสื้อครับ ตัวนี้เป็นอะไร อะไรครู
เลือกรูปร่าง
เป็นรูปร่าง
ลองเลือกดู เอาตัวบนเนี่ยเราเลือกตัวบน อ๋อถ่ายรูปใหม่โอเคลองถ่ายรูปใหม่สิ
ถอดแมสไหมครู
F10 ยอมรับไป ลองเลือกครับ หัวเหอข้างล่างเห็นไหม
เป็นอะไรโครงหน้า
เลือกโครงหน้าดู
จะเป็นโครงหน้า เป็นเสื้อผ้าครับ ตัวนี้จะเป็นทรงผมนะครับ
เลือกอันที่ชอบเลยครับอันที่ชอบ
เป็นหนวด ผมขอไม่ใส่หนวดนะครับ
ดูสีลูกตาแล้ว
คิ้ว น้ำตาไม่ใส่ หน้ากากก็ไม่ใส่
ลองใส่หน้ากากดู
ต้องลองใส่หน้ากากด้วยนะครู
หน้ากากทุเรียนมีไหม
ไม่มีครับครู
ลองเลื่อนดู
แค่นี้ครูไม่ใส่หน้ากาก เราก็ไม่ใส่ครับ นี่อะไร
ใส่อีเมลครับ ขึ้นไป โอเคไหม
โอเคครับ
save ไว้ โอเค อันนี้ก็เป็น วิธีสมัครนะครับ วิธีสมัคร นะ Metaverse Spatial โอเค ประมาณนี้อ่ะ โอเค จบคลิปเลย ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับ